สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ It มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน เมื่อสักครู่นี้ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เปิดแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ซึ่งนะครับหลายท่านที่มีข้อสงสัยว่าอ่า เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะลงทะเบียนได้นะครับ มีเงินฝากบัญชีเท่าไหร่ถึงจะลงทะเบียนได้นะครับ และใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้บ้าง ใช้ได้ที่ไหนระยะทางกี่กิโล ใช้ผ่านแอปอะไร ผมได้รวบรวมประมวลข้อมูลเบื้องต้นย้ำนะครับว่าเบื้องต้นแต่ก็จะมีในส่วนของหลักเกณฑ์รายละเอียดหลักๆสำคัญสำคัญนำมาฝากนำมาบอกให้กับท่านผู้ชมเบื้องต้นในวันนี้เป็นคลิปแรกก่อนนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับตามที่หลายท่านนะครับ ทราบและรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เป็นโครงการของทางพรรคเพื่อไทยที่ตอนนั้นเขาหาเสียง และตอนนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นอ่าแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เริ่มเรื่องนะครับ โครงการนี้นะครับ ชื่อโครงการกระเป๋าเงินดิจิตอลของไทยนะครับ ก็จะเป็นการช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาให้ฟื้นตัวผ่านโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะเติมเงินใส่เงินให้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่านในกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับผมต้องใช้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชน อันนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดที่ อ่าเรียกว่า ท่านจะต้องศึกษาข้อมูลนะครับ และฟังช้าๆชัดๆนะครับ เติมเงินใส่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ย้ำว่าจะมีการเติมเงินใส่ให้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนได้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ย้ำนะครับ สิบหก ปีขึ้นไปสำหรับผู้ที่ทำงานนะครับ หรืออ่าเรียกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ จะต้องมีเงินเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ย้ำ เจ็ดหมื่น บาท ถ้าใครที่มีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท ลงทะเบียนได้ทุกคนครับ ตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับ สองนะครับ มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท อันนี้คือหลักเกณฑ์การลงทะเบียนเบื้องต้นนะครับ ส่วนการแจกเงินนั้นเราจะต้องลงทะเบียนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนจะให้ลงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านธนาคาร อันนี้จะต้องรอกันอีกครั้งหนึ่ง จะมีการโอนเงินเข้าให้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ใช้ได้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชน ย้ำนะครับ ภายในอำเภอตามบัตรประชาชนนะครับ ไม่ใช่ สี่ กิโลเมตร เหมือนกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ เงินต้องใช้ครั้งแรกในระยะเวลาไม่เกินภายใน หก เดือน โครงการสิ้นสุดเมษายน สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประชาชนไม่สามารถโอนให้ผู้อื่นหรือแลกเป็นเงินสดได้ต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะนำมาฝากอีกทีนะครับว่าให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเลยหรือลงทะเบียนผ่านธนาคารตรงนี้ยังไม่มีข้อกำหนดหรือรายละเอียดนะครับใช้สำหรับซื้อของอุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับต่อไปครับผมคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานนะครับ ไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้บางคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเราเนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับหนึ่งไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้ สอง ไม่สามารถใช้ซื้อของที่เป็นอบายมุขเช่นเหล้าเบียร์บุหรี่ต่างๆไม่สามารถซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีไม่สามารถชำระหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ ต่อไปครับไม่สามารถจ่ายค่าเทอมค่าเล่าเรียนได้ ร้านค้าต้องทำการ จดทะเบียนแวตเพื่อรับเงินอันนี้จะเป็นส่วนของร้านค้านะครับในส่วนของร้านค้าที่ต้องการ รับเงินหรือเป็นร้านค้าที่เขาเรียกว่าขายของให้กับกลุ่มที่ได้รับเงินนี้นะครับ จะต้องนะครับลงทะเบียนด้วยนะครับผมเพื่อรับเงิน ในส่วนของ ร้านค้าเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มให้ลงทะเบียนภายใน พฤศจิกายนนี้แล้วครับยังไงก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับผมร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีนั่นหมายความว่าร้านค้าที่ต้องการรับเงินนะครับจะต้องนะครับไปลงทะเบียนก่อนและหลังจากนั้นนะครับก็จะต้องเป็นร้านค้าที่จ่ายภาษีให้รัฐนะครับผมถ้าเป็นหาบเร่แผงลอยถ้าท่านไม่มั่นใจหรือท่านไม่ได้เสียภาษีให้รัฐท่านไม่ต้องลงทะเบียนร้านค้าก็ได้นะครับ ต่อไปครับผมโครงการดิจิตอลได้ถูกปรับให้เป็นไปตามความเห็นจากประชาชนและหน่วยงานต่างๆ ปรับปรุงกลุ่มผู้ได้รับสิทธิโครงการตามหลักเกณฑ์นี้เลยครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะต้องมีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทย้ำนะครับตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องมีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทและมีเงินทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทอันนี้คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับรองจากอายุถ้าใครที่อายุเกินสิบหกปีลงทะเบียนได้ทุกคนครับแต่ใครที่ทำงานแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือนฟังชัดๆครับ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรเป็นมนุษย์เงินเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีเงินเดือนไม่ อ่าเกิน เจ็ดหมื่น บาทหรือน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทถึงจะลงทะเบียนได้เอาง่ายๆพูดแบบใหม่เลยนะครับก็คือถ้าใครมีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทลงทะเบียนได้ทุกคนครับและจะต้องมีเงินทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ นำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างฐานระยะยาวนะครับนำเงินส่วนที่เหลือจากการปรับกลุ่มผู้รับสิทธิ์ไปใช้ในการสนับสนุนในการลงทุนต่างๆอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ โอเคครับ เพิ่มโครงการ e-refund นะครับสำหรับผู้เสียภาษีสามารถซื้อสินค้าได้ภายในมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า อันนี้ไม่ต้องสนใจมาก ที่เราต้องสนใจคือ หนึ่ง อายุ สิบหก สอง มีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท ลงทะเบียนได้ สาม มีเงินฝากทุกบัญชี รวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ลงทะเบียนได้ครับ ต่อไปครับผม ประมาณการยอดผู้คนที่สามารถลงทะเบียนได้ก็ประมาณ ห้าสิบสี่จุดแปด ล้านคนนะครับผม แล้วก็มีฐานเงินเดือน มีฐาน การฝากเงินหรือบัญชีธนาคารรวมกันไม่เกินที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปครับ โครงการนี้จะพัฒนาต่อยอด ผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เพื่อให้การใช้จ่าย ได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะมีแอปพลิเคชันเป๋าตังออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไปแล้วว่ามีข้อมูลข่าวต่างๆ ออกมาว่าจะมีการให้เงินผ่านแอปนั้นแอปนี้ ผมบอกแล้วครับว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อ นี่วันนี้เลยครับผมเป็นสิ่งที่แท้จริงนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นครับ ย้ำอีกครั้ง ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังใครที่ ถอดถอนหรือลบแอปพลิเคชันเป๋าตังออกไปจากมือถือแล้ว ให้รีบโหลดมาลงทะเบียนกันรอไว้ได้เลยครับ มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า สี่สิบ ล้านคนนะครับผม และร้านค้า หนึ่งจุดแปด ล้านค้านะครับ ส่วนคนที่ ยังเป็นหนูๆน้องๆนะครับ อายุเพิ่งจะ สิบหก ปี ยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ให้โหลดลงเครื่อง ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังรอกันได้เลยครับ ประชาชนมีความคุ้นเคยในการใช้งาน อันนี้นะครับเป็นการบอกว่า คนเมื่อก่อนนี้นะครับได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังอาจจะเคยชินและใช้จ่ายเป็นกันอยู่แล้วก็เลยใช้แอปนี้นะครับลดเวลาประหยัดงบประมาณในการพัฒนาระบบ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าจะใช้แอปนั้นแอปนี้รัฐไม่เอาแล้วนะครับให้ใช้แอปผ่านเป๋าตังเท่านั้นครับภาครัฐมีความคุ้นเคยในการกำกับดูแลเช่นเดียวกันครับรัฐ มีการทำเรื่องก่อนหน้านี้ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็จะคุ้นเคยนะครับมีความพร้อมอยู่แล้วในการลงทะเบียนเพราะว่าแอปนี้ออกมากันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปครับผม จะมีการตีความโดยกฤษฎีกาและดำเนินตามกระบวนการสภานะครับเริ่มต้นพฤศจิกายนหกหกอันนี้คือระยะเวลากรอบโครงการนะครับผมจะตีความโดยกฤษฎีกาและดำเนินกระบวนการสภาเริ่มพฤศจิกายนหกหกนะครับโครงการที่หนึ่งนะครับโครงการรีฟันนะครับมกราคมหกเจ็ดจะเริ่มโครงการแรกสองโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเริ่มแจกให้นะครับหรือลงทะเบียนตั้งแต่พฤษภาคมหกเจ็ดและสิ้นสุดโครงการทั้งหมดมิถุนายนหกเจ็ดครับผม และนี่ก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้ออกมาบอกหรือโดยนายก ได้ออกมาบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่าโครงการนี้นะครับมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรใครมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้บ้างนะครับ และจะได้ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับอายุสิบหกปีขึ้นไปนะครับเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนคนไทยคนต่างด้าวลงไม่ได้นะครับสอง ผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องมีเงินเดือนน้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาทใครที่มีเงิน เดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น บาทไม่ต้องลงทะเบียนเสียสิทธิ์แน่นอนนะครับไม่ได้รับสิทธิ์แน่นอนถึงท่านลงไปก็ไม่ได้สิทธิ์สาม มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อันนี้คือหลักๆสี่การใช้จ่ายเงินนะครับ จะ ต้องใช้จ่ายภายในอำเภอตามบัตรประชาชนเท่านั้นครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใช้จ่ายผ่าน สี่กิโลนะครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาอันนั้นไม่จริงนะครับข้อเท็จจริงคือใช้จ่ายภายในอำเภอเลยครับผมตามบัตรประชาชนของท่านด้วยนะครับ ใครที่อาจจะอยู่สมมุตินะครับเป็นคนโคราชมาทำงานกรุงเทพคนเชียงใหม่มาทำงานกรุงเทพท่านจะต้องเดินทางไปใช้จ่ายตามอำเภอที่ท่านมีบัตรประชาชนนะครับผมย้ำตรงนี้นะครับต้องใช้จ่ายตามทะเบียนบ้านหรือตามบัตรประชาชนภายในอำเภอท่านเท่านั้นไม่สามารถมาใช้จ่ายนอกจังหวัดหรือนอกอำเภอของทะเบียนบ้านท่านได้นะครับย้ำตรงนี้ถึงแม้ท่านจะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ถ้าอยู่คนละอำเภอใช้ไม่ได้นะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่นายเศรษฐาทวีสินได้แถลงข่าวออกมาเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องจริงนะครับใครได้ใครไม่ได้ลงทะเบียนไหมใช้ที่ไหนได้บ้างระยะทางกี่กิโลใช้ผ่านแอปอะไรฟังกันชัดๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมความชัดเจนในวันนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านเคยรับชมรับฟังจากแหล่งข่าวต่างๆมานะครับหายสงสัยกันหรือยังครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับข้อมูลที่แท้จริงจะต้องมาจากหน่วยงานรัฐบาลและนี่คือหน่วยงานรัฐบาลนะครับเพราะนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวออกมาเองสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยสวัสดีครับ